สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี เช่นเดียวกับรายการ Wake Up Thailand เมื่อเช้านี้นะครับ รายการ The Daily Dose ก็จะเชิญชวนท่านผู้ชมร่วมสนุกตั้งชื่อ ฉายาชื่อเล่นนะครับสำหรับสื่อมวลชน เริ่มต้นจากสถานีโทรทัศน์ต่างๆ รวมไปถึงหนังสือพิมพ์ คือการตั้งชื่อให้กับนักการเมือง ให้กับสภาให้กับคณะรัฐมนตรีนั้นเป็นสิ่งที่ทำอยู่แล้วนะฮะน่าเบื่อคาดเดาได้แล้วก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่ แต่ว่าการตั้งชื่อสำหรับสื่อมวลชน ผมว่าน่าสนใจกว่าเยอะ นะฮะฐานันดรที่สี่ใช่ไหมฮะ ก็จะมี สื่อไหนบ้างนะฮะทีวี ช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้าช่องสิบเอ็ดไทย พี บี เอส แล้วก็เอเชียอัปเดต เข้าใจว่าที่ผ่านมาชื่อเล่นฉายาที่ออกมานั้นโฟกัสไปที่ช่องสามแล้วก็ไทย พี บี เอส เป็นหลักนะครับเดี๋ยวเราจะเซ็นเซอร์บ้างนะฮะก็ขอเอาแบบคำสุภาพแล้วก็เอาแบบตลกตลกนะฮะไม่แรงจนเกินไปแล้วเดี๋ยวจะ คัดสรรมาขึ้นวิ่งอยู่ใต้จอ ของรายการ The Daily Dose นะครับแล้วในที่สุดเดี๋ยวรายการ Wake Up Thailand ก็จะให้รางวัลสำหรับ สุดยอดชื่อฉายาสื่อดีเด่นด้วยนะฮะนอกเหนือไปจากนั้นนะครับสำหรับหนังสือพิมพ์ก็จะมีไทยรัฐ Daily News โลกวันนี้ไทยโพสต์ Nation เอ เอส ที วี ผู้จัดการเน้นนะฮะขอคำสุภาพนะฮะเอาแบบตลกตลกเรียบร้อยหน่อยนะฮะ แล้วก็มติชนข่าวสดนะครับพิมพ์ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่หกสี่ สองศูนย์เก้าแปด นะครับ สี่หกสี่ สองศูนย์เก้าแปด เริ่มกันที่ประเด็นแรกในวันนี้นะครับเรื่องของก๊าซ เอ็น จี วี ตกลงแล้วเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าทางกระทรวงพลังงานนั้นจะยอมให้มีการค่อยๆลอยตัวราคา ของ เอ็น จี วี และ แอล พี จี ซึ่งหมายความว่าในช่วงปีหน้านั้นเราจะเห็นสินค้าสองประเภทนี้แพงขึ้นอย่างชัดเจนจะมีผลกระทบ ต่อผู้ประกอบการขนส่ง ซึ่งแน่นอนนะครับในที่สุดแล้วก็คงจะมีผลกระทบไปถึงผู้บริโภค ผมหวังว่า นี่จะเป็นนโยบายที่จะมีการปรับ ราคาสินค้าในหมวดพลังงาน ที่จะทำให้สะท้อนกลไกของตลาดเสรีมากที่สุด โดยที่ไม่ทำให้ชีวิตของผู้บริโภคนั้นแย่จนเกินไป ก็คือพูดง่ายๆในคอนเซปต์นี้ก็คือเอาหลัก free market มาใช้นะฮะโดยที่รัฐบาลไม่ต้องใช้เม็ดเงินภาษีประชาชนในการพยุงให้ราคานั้นอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าที่ควรแต่ในขณะเดียวกันไม่เปิดทางให้บรรดาผู้ประกอบการนั้นเรียกร้องในการ ขึ้น อัตราส่วนที่ไปเก็บชาร์จผู้บริโภคอีกทีหนึ่งคือพูดง่ายๆคือให้แท็กซี่นั้นไม่มานั่งขอขึ้นมิเตอร์จากสามสิบห้าบาทเป็น ห้าสิบบาทในขั้นต้นนั่นเป็นสิ่งที่ไม่อยากที่จะเห็นแต่ว่าเข้าใจถึงจุดยืนนี้ของรัฐมนตรีพลังงานคือไม่ต้องการไปบิดเบือนกลไกตลาด ทางปตท.เขาชี้แจงนะครับเขาบอกว่าปัจจุบันที่จำหน่ายอยู่ที่แปดบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมเนี่ย เอ็น จี วี เนี่ยมัน ไม่พอนะฮะตามข้อเท็จจริงเนี่ยแค่ต้นทุนเนื้อก๊าซเนี่ยยังไม่รวมค่าขนส่งค่าบริหารจัดการก็อยู่ที่เก้าบาทเก้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมอยู่แล้วขณะเดียวกันการปรับขึ้นราคา เอ็น จี วี ก็จะทยอยปรับขึ้นห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมไปเรื่อยๆจนครบหกบาทต่อกิโลกรัมสิ้นสุดธันวาคมห้าห้า ที่น่าเป็นห่วงมากกว่านั้นอาจจะเป็น แอล พี จี ที่จะต้องขึ้นไปทั้งหมดเก้าบาทในช่วงตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเห็นด้วยกับแนวคิดในการปรับโครงสร้างการใช้พลังงานให้มันไม่บิดเบือนกลไกตลาดแต่ในขณะเดียวกันก็หวังว่ารัฐบาลมีแนวทางในการทำที่จะไม่เปิดโอกาส ให้ผู้บริโภคนั้นถูกเอาเปรียบเพราะว่าในที่สุดแล้วผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่ หรือผู้ประกอบการขนส่งมวลชนรายอื่นนั้นก็ต้องมีเหตุผลในการที่จะอ้างว่าค่าโดยสารจะต้องแพงขึ้น ค่ามิเตอร์จะต้องแพงขึ้น และอื่นๆนะเพราะฉะนั้นนี่เป็นหน้าที่หลักของกระทรวงพลังงานคือไม่ให้มีการบิดเบือนกลไกตลาด แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่เปิดทางให้ผู้บริโภคนั้น ถูกเอาเปรียบในช่วงระยะเวลาที่ค่าครองชีพนั้นสูงอยู่แล้วด้วย ถึงเวลาของช่วง Daily Cover คอนเซปต์จูเช่นะครับคิมอิลซงในฐานะผู้นำของเกาหลีเหนือตอนนั้นเขาเป็นผู้ก่อตั้งประเทศได้เริ่มการปกครองประเทศด้วยระบอบสังคมนิยมที่เน้นการพัฒนาอุตสาหกรรมหนักพร้อมๆกับการทำงานทำการเกษตรในรูปแบบของสหกรณ์นะฮะตามคอนเซ็ปต์คอมมิวนิสต์เลยนะฮะบนพื้นฐานการปกครองที่ได้รับอิทธิพลจากลัทธิมาร์กซิสต์นอกจากนี้เขายังบัญญัติลัทธิจูเช่ขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการปกครองประเทศซึ่งประกอบด้วยหลักสำคัญสามประการได้แก่การมีเอกราชทางการเมืองอย่างแท้จริง จากประเทศอื่นๆนะฮะ การพึ่งพาตนเองในทางเศรษฐกิจนะหรือ self sufficiency และการป้องกันประเทศด้วยตนเองคราวนี้เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยจูชี่ก็พิสูจน์ออกมาว่าเป็นทฤษฎีทางด้านการบริหาร ความรู้สึกของประชาชน ในภาคส่วนของเศรษฐกิจ ที่ไม่ work คือถึงเวลาเนี่ยภาครัฐต้องการให้ประชาชนนั้น พึ่งพาอาศัยรัฐบาลไม่ต้องผลิตสินค้าสำหรับตนเอง ไม่ต้องผลิตสิ่งที่ตลาดเอกชนนั้นต้องการ แต่ถึงเวลาภาครัฐไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ทั้งหมด คือพูดง่ายๆอุปทานหรือ supply จากภาครัฐนั้นมันไม่เพียงพอต่อความต้องการ ของ ประชาชน ยี่สิบห้า ล้านคนในเกาหลีเหนือ ผมเคยเขียนเรื่องนี้นะฮะแล้วก็ส่งไปลงที่หนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ในสมัยที่ผมมีคอลัมน์ที่มีชื่อว่า The Anchorman นะฮะพูดถึงคอนเซปต์จูเช่และคอนเซปต์จูเช่ในที่นี้ก็คือคนเกาหลีเหนือนั้นจะต้องมีความมุ่งมานะ จะต้องมีความอดทน จะต้องพึ่งพา ประเทศของตนเอง ต้องพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติของตนเอง เราต้องพึ่งพาตนเอง พร้อมๆกับร่วมมือกับรัฐบาลในการที่จะใช้ชีวิตประจำวัน ที่ยากลำบาก แต่ในที่สุดแล้ว ชาวเกาหลีเหนือจะสามารถกำหนดอนาคตของตนเองได้ คอนเซปต์จูเช่ก็เป็นคอนเซปต์ที่ ช่วยหล่อหลอมความรู้สึกนึกคิดของประชาชนชาวเกาหลีเหนือจนในที่สุดเนี่ย คนเกาหลีนั้นยอมรับกับความยากลำบาก ในการใช้ชีวิตประจำวันแล้วถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าต้องทำตามคอนเซปต์หรือแนวคิดจูเช่นี้ ถึงเวลาก็ไม่ค่อยมีผลที่ดีสักเท่าไหร่สำหรับคุณภาพของชีวิตประชาชนชาวเกาหลีเหนือ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับจะดูพิธีศพวันนี้ที่ยิ่งใหญ่ของอดีตผู้นำเกาหลีเหนือคิมจองอิล อายุเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะพร้อมไม่พร้อมก็ต้องขึ้นเป็นผู้ปกครองประเทศแล้วผมกำลังพูดถึงคิมจองอุนซึ่งวันนี้ เป็นผู้นำนะฮะในพิธีศพสำหรับบิดาของเขาก็คือคิมจองอิลที่ประเทศเกาหลีเหนือ หลายคนก็คงจะเห็นภาพที่ออกมาแล้วดูยิ่งใหญ่ ทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้ก็มีบทความที่ได้วิเคราะห์ถึงอนาคตของคิมจองอันนะไม่ว่าจะเป็น New York Times นะ The Atlantic นะครับก็วิเคราะห์ไปถึงอนาคต ของคิมจองอันว่าจะเป็นอย่างไรว่าจะบริหารประเทศภายใต้อิทธิพล ของอาของเขาที่มีชื่อว่าแจงซองแท็ก นะ หรืออาจจะเป็นภรรยา ของอาของเขานะซึ่งคือ น้องสาวของคิมจองอิล คิมยองฮุยนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าการบริหารจัดการอำนาจในประเทศนั้นจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าในช่วง สองสัปดาห์แรกคงสำคัญในการ consolidate power อันนี้นี่คือภาพที่ออกมาในวันนี้นะครับก็ถือว่ายิ่งใหญ่มากนะครับผมนั่งดู ซี เอ็น เอ็น นั่งดู บี บี ซี ตลอดในช่วงวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็น งานที่สะท้อนถึงศักยภาพของกองทัพของเกาหลีเหนืออย่าลืมนะนี่เป็นประเทศที่มีประชากรยี่สิบห้าล้านคน หกล้านคนเนี่ยไม่มีจะกิน นะยากจนไม่มีจะกินยากลำบาก แต่ว่ากองทัพเนี่ยมีขนาดถึงหนึ่งล้านคน มีเจ้าหน้าที่ทหารหนึ่งล้านคนออกมา วันนี้นะเพราะฉะนั้นจำนวนคนที่คุณเห็นในวันนี้ก็คงจะไม่แปลกใจ
야전복 차림으로 웅성도민과 인민의 행복을 위하여
คุณปราบดาหยุ่นได้เขียนบทความที่ผมแนะนำให้อ่านซึ่งดีมากแล้วก็ลงในเว็บไซต์
저고통 어느 하루도 편히 쉬지 못하시고
ประชาไทยด้วยนะครับเมื่อเช้าใน Wake Up Thailand ก็พูดไปบ้าง
너무도 가까이,
จริงแล้วเขาได้พูดถึง
너무도 일찍이,
ไทยและเกาหลีเหนือ นะโดยคอนเซปต์เกี่ยวกับประชาธิปไตยความเป็นเผด็จการและความเป็นลัทธิ
너무도 애석하게
บทความนี้เนี่ยฉบับเต็มยาวมากผมขออ่านบางช่วงบางตอนละกันเพราะว่าคุณปราบดาเขียนเกี่ยวกับแสงไฟที่เราต้องรักษาไว้ด้วยกัน ท่ามกลางบริบท นะฮะของสถานการณ์ ในเกาหลีเหนือและการริดรอนสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน
남아 있을 것입니다.
ในประเทศไทยด้วย ซึ่งในที่นี้เนี่ยคุณปราบดาหยุ่นเขาเน้นบอกว่าความสำคัญของเสรีภาพทางความคิดเห็นและการแสดงออกในสังคมไทยเนี่ย
이 당과 우리 인민의 최고 영도자
เหตุใดเรา
김일성 운동지를 꾸르르는
จึงมิอาจนิ่งเฉยอยู่กับที่เมื่อเสรีภาพดังกล่าวนั้นสั่นคลอน
영결식 참가자들 있습니다.
นะฮะคราวนี้มีบางช่วงบางตอนที่คุณปราบดาเขียนถึงเกาหลีเหนือผมแนะนำให้ท่านผู้ชมลองไปอ่านดูนะครับอย่างที่บอกในเว็บประชาไทย บางช่วงก็เขียนถึง กฎหมายในประเทศไทยที่ริดรอนสิทธิ์ นะครับแล้วก็พูดถึงความเป็นเผด็จการและความเป็นลัทธิ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยมองได้หลายมุมในหลายประเทศแต่ในกรณีของเกาหลีเหนือนะมันในมุมมองของผมนี่มีความผสมผสานระหว่างความเป็นลัทธิและความเป็นเผด็จการถ้าคุณสังเกตจากภาพ
세 계의 경호의 마 음, 추 모의 마 음이 월의 찬바람 을 다 맞으시 고
นะฮะ ถ้าบังคับออกมาให้ร้องห่มร้องไห้นั่นคือเผด็จการ
생애 마지막 으로 찾아뵈셨 더라도
แต่ถ้าว่าคนออกมาร้องห่มร้องไห้ในวันนี้ด้วยความสมัครใจนั่นคือความเป็นลัทธิ
뜨거운 온 정을 베풀어 주시 던 어버이 장 너무도 커 서 현지지도 소식 방송에 접한 그날
ในเกาหลีเหนือผมเชื่อว่ามันมีทั้งสองอย่างทั้งลัทธิทั้งเผด็จการ คุณปราบดาเขียนไว้ว่า สังคมสองประเภทเนี่ยสังคมเผด็จการกับสังคมลัทธิ ที่ คลั่งคลุ้มในความเชื่อเบ็ดเสร็จสำเร็จ โดยปราศจากการตั้งคำถาม โดยมิยาแสต่อเหตุผลสิทธิมนุษยชนและความจริง ความแตกต่างที่สำคัญระหว่างสังคมเผด็จการกับสังคมลัทธิจึงอยู่ที่สถานภาพทางจิตใจของสมาชิกในสังคม สมาชิกในสังคมเผด็จการส่วนมากมีชีวิตอยู่อย่างจำยอมรอคอยการเปลี่ยนแปลงผ่านสู่ระบบการปกครองที่เสรีกว่าแล้วรออย่างอย่างลำบากอย่างอย่างไม่เห็นอนาคต ในขณะที่สมาชิกของสังคมลัทธิมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะถูกครอบงำมิหนำซ้ำยังพากันเสนอตัวเป็นผู้ตรวจตราความเรียบร้อยในลัทธิอย่างบ้าคลั่งเสียเองโดยมิต้องรับคำสั่งจากเบื้องบน ผมดูในกรณีของเกาหลีเหนือ ผมเชื่อว่า ส่วนใหญ่ ถูกบังคับ ให้เป็นอย่างที่เป็นอยู่ในภาพ แต่ผมก็เชื่อเหมือนกันว่ามันมีอีกส่วนหนึ่งซึ่งก็ไม่น้อย ที่อยู่ในเกาหลีเหนือแบบเป็นลัทธิ ก็คือ ยินยอมยอมรับแล้วก็วันนี้โศกเศร้ากับการจากไปของคิมจองอิลอย่างแท้จริง แต่ประเด็นก็คือว่าถึงแม้ว่า เป็นแบบลัทธิก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นแบบลัทธิที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติแต่ว่าเกิดขึ้นโดย propaganda ของภาครัฐในการครอบงำสื่อในการควบคุมการเติบโตทางวัฒนธรรมของประเทศและในการปิดกั้นการเจริญเติบโตของสังคม จากโลกภายนอก คือพูดง่ายๆต่อยอดจากสิ่งที่คุณปราบดายุนเขียนซึ่งเดี๋ยวในอนาคตผมจะเอาฉบับเต็มมานั่งค่อยๆสังเคราะห์ในรายการนี้นะครับมีเวลาในอนาคตอีกเยอะแล้วก็แนะนำให้ทุกคนไปอ่านนะครับในเว็บไซต์ประชาไท ต่อยอดจากสิ่งที่คุณปราบดายุนพูดเนี่ย ถึงแม้ว่าเป็นลัทธิ ก็ยังคงไว้แห่งความเป็นเผด็จการอยู่ดีแต่ว่าเป็นเผด็จการในแบบที่สำเร็จ ที่คุณเห็นในเกาหลีเหนือ ถึงเวลาของช่วง Global Voices กำลังจะถูกดำเนินคดีที่ศาลอาญาระหว่างประเทศ ทำไมนี่เป็นเรื่องสำคัญที่เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า Ivory Coast เนี่ย ไม่ได้เป็นประเทศที่ทำการ ratification ไอ้ สนธิสัญญา ที่เขาได้ไปลงนาม นะฮะ คือไม่ได้ เรียกได้ว่าทำ สัตยาบัน นะฮะใน ธรรมนูญกรุงโรมที่ Ivory Coast ได้ประกาศยอมรับเขตอำนาจของศาลอาญาระหว่างประเทศนะฮะ คราวนี้หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าอดีตผู้นำของ Ivory Coast ลอเรน บากโบเนี่ย ไม่ควรที่จะถูกดำเนินคดีโดยศาล ไอ ซี ซี ได้ อันนี้คือเหมือนไทย เหมือนไทยในกรณีของคุณอภิสิทธิ์คือไม่ควรที่จะถูกดำเนินโดยโดยดำเนินคดีโดยศาลอาญาระหว่างประเทศได้เพราะว่าไทยนั้นไม่ได้เป็นภาคีอย่างสมบูรณ์แบบคือเราไม่ได้ทำสัตยาบันเสียที แต่ว่าลอเรน บากโบตอนนี้ก็ถูกดำเนินคดีอยู่ เพราะฉะนั้นผมกำลังว่ามันอยู่ที่ศาล ไอ ซี ซี ว่าจะเล่น ใคร นะอยู่ที่ศาล ไอ ซี ซี ในกรณีของบากโบเนี่ยจริงแล้วก็ไม่แฟร์ต่อตัวเขาสักเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอาลาซานกัวตาร่านะ ได้รับการสนับสนุนจากฝรั่งเศสแล้วก็มีกองทัพฝรั่งเศสส่งกองกำลังเข้าไปทิ้งระเบิด นะแล้วก็ปูทางให้กัวตาร่านั้นโค่นบากโบให้ได้แล้วก็มีการเลือกตั้งระหว่างบากโบกับกัวตาร่านะผลออกมาก็เสมอ ห้าสิบ ห้าสิบ ทั้งสองฝ่ายก็มีกองกำลังของตนเองที่เข่นฆ่าประชาชนของอีกฝ่าย นะเพราะฉะนั้นผมไม่มองว่าการดำเนินคดีกับบากโบนั้นแฟร์ นะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่ามันอยู่ที่ศาล ไอ ซี ซี ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำ จะจุดแตกต่างระหว่างในกรณีของ Ivory Coast กับประเทศไทยคือประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ประกาศรับรองเขตอำนาจของของศาล แต่ Ivory Coast ดันไปประกาศเพิ่มเติมจากการลงนามในธรรมนูญกรุงโรม ของไทยแค่ลงนามในธรรมนูญกรุงโรมไม่ได้ประกาศยอมรับเขตอำนาจ แต่ทั้งสองประเทศเหมือนกันคือไม่ได้ ratify ธรรมนูญกรุงโรม พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีอีกหลายประเด็นนะครับในรายการ The Daily Dose
Now, I think what we're seeing
เรื่องนิติราษฎร์กับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนบอกว่า คิดได้ก็คิดกันไปก็ลองดูถ้าทำได้ นะฮะ ก็ทำซึ่งคนมีความคิดเช่นนี้มานานแล้วและมีหลายส่วนพัฒนามาตามลำดับ แล้วคนพวกนี้เขาคิดกว้างคิดเปิดสมองเขาปลายเปิดแต่ไม่เป็นไรก็คิดไปแต่อยู่ที่ประชาชนส่วนใหญ่เขาว่าจะทำอย่างไร ถ้าประชาชนส่วนใหญ่เขาโอเคก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นะพูดถึงเรื่องของการแก้ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งวันนั้นเราพูดในรายการ Wake Up Thailand นะติดตลกนิดนึงบอกว่า ถ้าจะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ต้องแก้ก่อนธนูจะปักที่หัวเข่า วันนั้นเหมือนเป็นไทเทิลของรายการ ในมุมนี้ก็คือว่ามันมี มันมีโอกาสที่รัฐบาลจะเดินหน้าในการแก้ไขเรื่องต่างๆนะครับแต่โมเมนตัมเนี่ยบางช่วงเนี่ย ถ้าผ่านไปแล้วอาจจะ ไม่มีโอกาสแตะเรื่องพวกนี้แต่เข้าใจว่านิติราษฎร์เขาจะเคลื่อนไหวใน เรื่องนี้หรือจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอีกชุดหนึ่งในการเคลื่อนไหวเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองในช่วงวันที่สิบห้า มกราคมไป นะฮะแต่ว่าคนที่ต้องการข้อมูลเรื่องพวกนี้นะครับก็ดูรายการ Wake Up Thailand ในสัปดาห์หน้านะครับในช่วงวันหยุดเนี่ยแหละสัปดาห์หน้า สัมภาษณ์ดรวรเจตน์ภาคีรัตน์นะครับ จากนิติราษฎร์จากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเต็มๆหนึ่งชั่วโมง พลาดไม่ได้สัปดาห์หน้า Wake Up Thailand นะครับ หุ้นในวันนี้ปรับลดลงไป ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า จุดมูลค่าการซื้อขายนั้นค่อนข้างบางตาอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด ล้านบาท ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับกองทุนส่วนใหญ่เขาปิดกันหมดแล้วในช่วงนี้ วันนี้ให้คิมจองอิลเต็มที่เลยนะฮะรำลึกถึงอดีตของคนคนนี้นิดหนึ่งว่าได้ทำอะไรกับเกาหลีเหนือบ้าง มีคนยากจนไม่มีจะกินเสียชีวิตไปสามล้านคนในช่วงที่เขาเป็นผู้นำประเทศสิบเจ็ดปีเนี่ยนะฮะ เข้าไปดูในเกาหลีเหนือนั้นก็จะมีภาพ ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่ามันก็มีมีการพัฒนาในระดับหนึ่งนะฮะแต่สังเกตว่า ไม่ค่อยมีคน และไม่ค่อยมีการใช้ไฟฟ้า กลางคืนเนี่ยนะฮะหลังทุ่มหนึ่งนี่ปิดไฟทุกบ้าน แล้วก็ประชาชนก็มีความเป็นเป็นหนึ่งเป็นเดียวกัน มีความเป็นเอกภาพเหมือนกันในการที่แสดงความรักต่อ คิมจองอิลแนะนำรายการ Global Village นะฮะ ทาง Voice ที วี เข้าไปคลิกดูทางเว็บไซต์ voice tv dot co dot th ก็ได้เขาสรุปถึงเรื่องราวต่างๆในเกาหลีเหนือได้อย่างดีนะฮะแล้วก็มีอนุสาวรีย์ต่างๆที่น่าสนใจนะฮะซึ่งก็เป็นภาพที่ ดูแล้วก็ได้เห็นว่านี่เป็นประเทศที่ยังมีสังคมและวัฒนธรรมที่น่าศึกษาทีเดียวสำหรับนักเรียนทางด้านรัฐศาสตร์และประวัติศาสตร์เนี่ย ถ้าไม่มีเกาหลีเหนือก็ไม่ได้มีโอกาสในการศึกษาถึง แก่นสารของความเป็นสังคมเผด็จการกึ่งลัทธิ ในแบบที่วันนี้คุณปราบดายุนเขียน ก็แนะนำให้อ่านอีกทีนะฮะบทความนั้นผมชอบมากแล้วก็ในอนาคตจะนำมาเสนออีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมติดตาม Intelligence วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ